มื้อนี้สิมา อั่น
สวัสดีจ้า มื้อนี้ที่เว้ากันไว้เนาะว่าสิพามาเก็บ บ่แม่นสิพามาเก็บเดะสิแกงหน่อไม้ เดี๋ยวสิมาเก็บไอ้ชะอมผักขานะคะ อยู่หน้าบ้าน ไปแกงใส่หน่อไม้ค่ะ
ปลูกไว้
มันที่ปลูกไว้ มันแตกยอดเต็ม
หลายหลาย
นะคะ แตกหลายคัก วันหยุดนำละมื้อนี้ วันอาทิตย์ที่ 21 เดือนอะไรนะ กันยาเนาะ
กันยาเหรอ
วันหยุดของหลายๆคนค่ะ
กันยาใช่ไหม
น่าจะกันยานะคะ
กันยาหรือมิถุนา
บักหุ่งกระดกดก
มิถุนาไม่ใช่เหรอ
นี่แหละค่ะที่ตำมื้อวานน่ะ ต้นบักหุ่งต้นนี้แหละ
ที่ว่า เพิ่มน่ะ
ออกลูกเยอะ แต่ว่ามันเป็นเพลี้ยเนาะ แต่ก็ฉีดยามันไว้ แต่มันก็ดกค่ะ แล้วก็กรอบมากเลยนะต้นนี้ เดี๋ยวเก็บชะอมก่อนเนาะ
งามบ่
ก่อนสิไปเฮ็ดเมนู
ธรรมชาติ
แกงหน่อไม้ที่เราต้มไว้มื้อวานค่ะ
ปลูกเอง
จะปลูกเอง
กินเอง
ปลูกเองกินเอง อร่อยมาก
ไม่มียา ไม่ได้ใส่ยา
บ่มีค่ะ บ่มี
ไม่ได้ฉีด
เก็บเองที่สวนหน้าบ้าน ตรงนี้ถ่ายจากมุมหน้าบ้านนะคะ <laughs> อีเจย มุมนี้ถ่ายจากมุมหน้าบ้าน ชะอมก็
สด
ชะอมปลูกเอง สดๆ
อันนี้ก็เก็บไป เล็กอยู่แล้ว
เฮ็ดได้หลายเมนูค่ะ ชะอมนี่ แกงก็ได้
แกงหน่อไม้
แกงใส่หน่อไม้ สิทอด
ทอดใส่ไข่
ใส่ไข่ อิหยังอีก ลวกกินกับจิ้มกับน้ำพริก คือได้หลายเมนูค่ะ
ไปซื้อเขามันบ่สด มันบ่แซ่บ
อันนี้คือมันสดอะเนาะ ลวกกินมันแฮ่งแซ่บค่ะ ค่ะเมนูที่มักที่สุดก็คือแกงใส่หน่อไม้ เดี๋ยวมื้อนี้สิแกงให้เบิ่งสดๆแซ่บๆเลยนะคะ พริกสด พริกสดนี่ ต้องซื้อพริกสดอีกนี่
บอกน้องซื้อมา
แต่ค่ะไปเก็บมุมข้างในอีกเนาะ อันนี้เป็นช่วงข้างหน้าแหละ ปลูกไว้ทั้งข้างหน้าทั้งข้างๆเนาะ เดี๋ยวไปเก็บข้างในบ้าน เนี่ยค่ะ มันจะเป็นมุมจากข้างหน้าเนาะ ช่วงเราเก็บเมื่อกี้ มันจะไปช่วงข้างบ้านมัน มันเป็นช่วงข้างบ้านมันแตกค่ะ แตกหลาย
เริ่มพัก
โอ้ยงาม มันแตก กินบ่ทัน กินบ่ทันอีหลี คือมันหลาย
ยามฝนไง
แตกเต็มเลย
บอกข้อดีของชะอมเลยยิ่งตัดยิ่งแตก
ข้อดีของชะอม ยิ่งตัดยิ่งแตกพะนะ <laughs> เพิ่นว่ายิ่งตัดยิ่งแตกแม่นอีหลี
แตกยอด
กินบ่ทันค่ะ ยิ่งหน้าฝนนี่ โอ้ เด็ดแล้วเด็ดอีกก็ยังขึ้นอีกเต็มค่ะ เบิ่งมันงามปานใด ย้อนแสงแหน่ ถ่ายทางนี้
กัดขึ้นไป
สดๆเลยค่ะ แกงหน่อไม้มื้อนี้ต้องแซ่บเวอร์ บักหุ่ง เห็นหน่วยจั่งซี้
เนี่ยเก็บตรงนี้แหละเนี่ยมันที่มันสุกเนี่ยเก็บตรงเนี้ยวันนั้นน่ะลูกแรก
มัน ว่ามันย้อนแสงนะคะ กรอบค่ะ
เกือบสุก
มะละกอนี่กรอบมาก ยังสิขึ้นอีกอยู่พู้น คิดว่ามันสิได้หน่วยส่ำนี้ ยังขึ้นไปอีกพู้นน่ะ เต็มอีก สิกินเบิดได้จั่งใด มันคือต้นสูงขึ้นไปแล้วก็ดกขึ้นไปแท้ นะคะผู้ใดอยากตำก็มาเด็ดไปตำเลยเด้อ
โควิด
บ่แพง สวนยุคโควิดว่าซั้น ปลูกหยังก็ได้กินอันนั้นล่ะค่ะ เก็บชะอมก่อน เสียบ เก็บเบิดนี่ล่ะ เหลือไว้ก็เก็บที่มันสูงๆก่อนก็ได้
อืม
ที่มันแบบว่ามัน
อืม เนี่ยอย่างเงี้ยต้องเก็บมันยาวแล้ว ห้ามขัดเออ นะ ยังไม่ขัด
เวลาเราเก็บสดๆนี่บ่ได้เราไปแกง มันสิแซ่บคักเลยค่ะ ใส่แกงหน่อไม้นี่แฮ่งคัก
ปลูกไว้ข้างบ้าน
ทุกอย่างสิพยายามปลูกเองนะคะ อยากปลูกเองกินนั่นแหละ แต่ว่ายังว่าแหละ บ้านมันก็พื้นที่มันก็บ่ได้เยอะเนาะ ปลูกได้ส่ำใดก็ส่ำนั้นล่ะ สดๆ ทอดใส่ไข่ก็เมนูนี้คนก็อาจจะมัก แต่ว่าบ่ค่อยชอบอะค่ะ มักแกงมากกว่า มักใส่แกง ตัดโลด
ยิ่งตัดยิ่งแตกดีนะครับ ชะอมเนี่ย
แต่ต้องตัดไว้นะ บ่ตัดมันสูงเด้ ต้องตัดไว้ให้มันแบบ เป็นแนวไว้นี่ สิตัดไว้ส่ำประมาณรั้วนี่แหละ แนวรั้วบ่ให้มันสูงไปค่ะ
เนี่ย มันยาวครับเนี่ย มันยาว ปรับตัดออกเลย ให้มันสั้นไว้ มันยาว ถ้าเราบ่ตัด
ถ้าบ่ตัดมันก็ยาวเรื่อย เห็นบ่มันแตก ยอดคักๆ เลยเด้นี่ แต่มันจะมดหลายแน่เด้ มดเนี่ยเต็มเลยค่ะ มดหยัง มดแดง เรากัดเจ็บคักมดห่านี่
มันไม่มีอันนี้ไง มันไม่ได้มีสารพิษ มันไม่มี
กัดเจ็บแฮง
มันก็ต้องมีธรรมดา
น่ะ เห็นน่ะ
นะ
สดบ่บัดนี้ ถ่ายให้เห็นคักๆ โลด
ปลูกเอง กินเอง
ปลูกเองกินเอง บ่ได้ขอไผเลย บ่ได้ซื้อเพ้อ คัก แต่กี้นี่ถ้าว่ามันแกงนี่ไปตลาดนี่
ซื้อเขา
จะเป็นซื้อแต่ชะอมแหละเนาะ
ซื้อแกงหน่อไม้
เออ ชะอมนี่กำละ 10 บาท 10 บาท 10 บาท ทุกเทื่อ เพราะว่าเป็นคนที่มักกินแกง น้ำยานางตอนนี้ เอ้ย บ่แม่นน้ำยานางนี่ ใบยานางตอนนี้ก็ปลูกนะคะ สิว่าซื้อน้ำยานางนี่ซื้อดูที่สุดคือกัน อันนี้ก็กำลังปลูกอยู่ยานาง
มาที่รีวิวให้เบิ่ง
เออ เดี๋ยวสิมีรีวิวให้เบิ่ง ยานาง ใบยานาง ปลูกหลายค่ะ ปลูกหลาย
ตอนนี้กำลังปลูกอยู่
กำลังปลูก
อาจจะบ่ทันได้ถ่ายให้เบิ่ง ติดตามถ่ายให้เบิ่ง FC FC
นี่จ้า ชะอมที่เก็บได้
ฝาก
ซื้อก็สิประมาณจักบาทนะ
โอ้
กำหนึ่ง
ใหญ่กว่า 10 บาท 20 บาทอะ
กำหนึ่ง เอ้ย กำหนึ่ง 10 บาทหรือ 20 บาทนะ ได้หน่อยๆ
20 บาท
ได้บ่หลายค่ะ
อันนี้เยอะกว่า
อันนี้สดๆ เลยค่ะ เก็บได้แล้ว เดี๋ยววันนี้สิไปเก็บใบแมงลัก ผักอีตู่เนาะ เดี๋ยวไปเก็บผักอีตู่เพิ่มค่ะ เราไปเฮ็ดเมนูไอ้แกงหน่อไม้กันค่ะ
ฝาก
นี่สิเก็บผักอีตู่ได้จ้ะ อันนี้อยากบอกว่ามันบ่ค่อยงามปานใดดอก เพราะว่าปลูกไว้ เดี๋ยวเรามาใส่ดินที่มันบ่แม่นเป็นดิน ดินหยังอะ ดินสำหรับปลูกบ่ เราใส่หยัง ได้ขี้เลื่อยบ่
ใส่ขี้เลื่อย
อ่าค่ะ ดินมันเลยบ่งามเนาะ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่แล้ว แต่ก็ตัดแกงหลายเทื่อแล้ว
งาม
ตัดแกงดูนำล่ะ คันสิว่าบ่งามก็สิว่าจั่งใด ตัดแกงหลายรอบแล้วค่ะ
ตัดจนบ่มียอดแล้ว
อ่าค่ะ ตัดแกงหลายรอบแล้ว ยอดมันเลยอาจจะ
เพาะไว้เอง
บ่มีแน่
ซื้อพันธุ์มาจักบาท 20 บาท
ค่ะ ซื้อพันธุ์ 20 บาท แต่ตัดแกงนี่นับบ่ถ้วนแล้วเด้อ มันแตกดีอยู่เด้ เฮาแกงบ่อยเกิน เก็บมันบ่อยเกิน หอมดีค่ะ ปล่อยให้มันแก่จักหน่อย แต่ก็บ่เคยแก่ เพราะเก็บบ่อย เห็นบ่
ปลูกไว้หน้าบ้าน
ปลูกเอง เพราะว่ามักแกง มักกินแกงค่ะ ชะอมกับผักอีตู่นี่คือขาดบ่ได้ สองอย่างนี่ขาดบ่ได้
บ่ได้
แกงต้องมีผักอีตู่ค่ะ แต่แกงหน่อไม้ผักอีตู่ชะอม สองอย่างนี่บ่ได้
ไป ไป ฝาก
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์แหน่เด้อจ้า เดี๋ยวสิไปเฮ็ดไอ้เมนูแกงหน่อไม้นะคะ คันจั่งใดก็รอติดตามเด้อจ้า